พี่น้องอยู่ทางกระนวนเป็นจังไดวัดพระเจ้าซ้ำสูงบอกพี่น้องดูงานฟรีบองานเก็บบัตรบองานอีหยัง อย่าลืมกดติดตามนะครับครัวหมอลำใจเกินร้อยผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามนะบ่ฮู้นำหมู่เด้อ บ่าวนนท์พาเบิ่งอัวรัวคือบอกทัวขึ้นค้างอยู่แล้ว ถ้ามื้อใดมีเวลาว่างแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ต้องเฮ็ดกับข้าวแทนแม่รัดนี่บ่ค่อยมีเวลายาก ยาก สวัสดีแม่พรบ้านสะพือครับบ่าวนนท์เดือนนี้มีเหมาเหมาครับเตรียมพร้อมเด้อ สวัสดีแม่ณัฐพรครับ สวัสดีแม่จำเรืองครับ เมื่อคืนม่วนคักเรียนตมปั่นบุญบังไฟนี่ล่ะเพิ่นว่าบุญบังไฟหนองบัวลำภู แชร์ให้แล้วครับแม่จำรัดขอบคุณรูปหัวใจจากแม่นภาพรด้วยนะครับ เหมาเหมาอย่างน้อแม่เกษราเหมาเหมาคว่ำมวลคว่ำซืนเดือนพฤศจิกาครับเดือนตุลาเราเหมา310บาทเดือนหน้านี่อาจสิเป็น399จังใดก็บ่รู้พี่นิ้วยังบ่ทันส่งลิงก์ให้เนาะเดี๋ยวพี่นิ้วว่างก่อนเพิ่นก็ยากครับเป็นสนามฟุตบอลประจำ หมู่บ้านเพิ่นนะครับสนามฟุตบอลนะครับ หมองอยู่หมองเศร้าอยู่ติดกับวัดครับวัดบ้านกุดดูนะครับก็สามารถเอาไปเข้าห้องน้ำนะอยากรับก็ไปรับมอมแมมในวัดใดฝนตกก็แล่นเข้าในวัดใดนะครับแต่สนาม
สำนักนอนอยู่กับพ่อ
โล่งมากเลยนะครับมาเด้อมือแรง ธูปเทียนรู้สึกว่ามื้อวานเอาธูปเทียนไปใส่วะ
อยู่ทั้งเทิงนั่นล่ะ
พี่บอยการแข่งขันหมอลำไอดอล2023ทีมพี่บอยไปฮอดไสแล้วครับ คือว่ามีแต่คนว่าเสียงข่อยคือหัวหน้าบอยสิริชัย ข่อยโทรไปหาเจ้าภาพนี่กรีดกราดทันทีเลย ว่าเสียงเบาด้นคือเสียงหัวหน้าบอยไหมพี่น้อง เสียงคือกันอยู่ติ ไม่บีจากที่คือเจ้าเคยติดตามจะว่าเสียงข่อยคือเสียงหัวหน้าบอยบ่ พี่น้องเวลาบอลโทรไปหาเจ้าภาพนี่ฮ้องตาสวดออกมาทันทีเลยป้าดบอยสิริชัยอันสั่งไปหยังก็สั่งหมูหมากาไก่โทรไปสั่งเพิ่นนี่เพิ่นฮ้องแตกสวดๆดูว่าข่อยเป็นบอยสิริชัยจังแม่นอานิสงส์หลายเนาะข่อยจังได้บุญเพิ่นหลาย <laughs> วันนี้ติดต่อหยังก็ง่ายเด้อวันนี้เขาว่าเสียงหัวหน้าบอยเพิ่นว่าเสียงบาวนนท์เด้อ หมอลำไอดอลบาวนนท์ก็บ่ได้ทันเลยคืนข่อยว่าสิขึ้นฉากเห็นบ่แม่ฝนตกเบิดคืน <laughs> มื้อนี้บ่คืนมื้อนี้บ่นนบ่คืนดอกฝนบ่ตกดอก หมอลำก็แฮงจมให้ข่อยอยู่
แกงไปเจ้า
ว่าแล้วบ่นนอย่าว่าสิไปขึ้นฉากฝนตกบ่นะจังแม่นปีนี้ข่อยคือแหกบ่คือแท้เนาะ ข่อยสิขึ้นเวทีบัดใดฝนตกบ่เซา
ข่อยแห้งข่อยนั่งอ้วน
สวัสดีแม่ครัวหัวป่าครับ
ข่อยมาคนอ้วน
แม่นผู้ใดไล่สด บอสแอนสองมือแล้วนอนบ่หลับ เขาบ่ได้เบิ่งบ่ แม่ว่าคือตั้งแต่อันได้ฟังเบานนท์ไลฟ์สดครั้งแรกคุณว่า <laughs> อีหลีแม่ข่อยบ่ได้ตั๋วเด้ ซื้อมาหมดแล้วพ่อ เวลามาฮอดหน้างานเนาะบ่าวนนท์สิโทรไปประสานงานทางเจ้าภาพเนาะแม่อัน บ่แม่นครับเรื่องเทื่อบอกบ่แม่นครับแม่เสียงบ่าวนนท์ครับโอ้ยบ่แม่นดอกแม่ว่าอย่ามาตั๋วกันเพิ่นว่าเวลาเว้าความจริงก็ว่าเฮาสิตั๋ว
รู้ตัวเลย
ก็เลยตั๋วเลยบัดนี้แม่นครับบอยสิริชัยครับมาแล้ว <laughs> สวัสดีแม่นิ่มนวลครับเหมาเหมาจากบาทเนาะแม่เอ้ยถ้าจะเข้าเด้อขอยสิไปหาลิงเหมาเหมาเดือนหน้ามาให้ถ้าจะเข้ารอจะเข้า นะครับรถจอก็มาฮอดแล้วนี่แม่รถจอมาฮอดแล้ว มื้อแลงมาม่วนเด้อมากินข้าวนำข่อย เบิงฟรีเด้อครับเบิงฟรีเด้อพี่น้องเบิงฟรีพี่น้องที่เข้ามาทีหลังวันนี้ชมฟรีซอดแจ้งเบิงฟรีซอดแจ้งแล้วแต่เจ้าสินั่งหม่องใดครับ ที่บ้านกุดดู่ตำบลกุดดู่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนสังแค่6 กิโลนะครับ อยู่เส้นเขื่อนอุบลรัตน์อยู่เส้นเดียวกันกับที่มามื้อเช้ามาอันงานมื้อวานนี่แหละครับงานอีเมลมื้อวานก็อยู่เส้นเขื่อนอุบลรัตน์มื้อนี้ก็อยู่เส้นเขื่อน
หนองบัวลำภู
โนนสังหนองบัวลำภูเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมาได้เบิด22 โลถ้าตรงไปนี้เขื่อนอุบลรัตน์พรุ่งนี้เราก็ออกทางนี้เลย
ลงเขาครับเขื่อนอุบลรัตน์
ง่ายดี
ไปน้ำพองน้ำพองตัดออกกันวน
ใช่แล้ว บานนท์มื้อนี้คือสีบ่มีฝนนอแมนครับสวัสดีแม่อุสับเจอกันจ้าบ้านแม่แม่เผยล่าเนี่ยหมอลำล่ำแล้วบ่มีผู้ใดมาหาข่อยจักเทือนมาตั๋วแต่ข่อย แม่สิเอาต้มใส่งัวมาฝากเด้อครับบ่มียามหมอลำล่ำแล้วห้องแตดสวดสวดตาสวดหยุดหน้าเวทีพุ่น สวัสดีแม่วิไลครับ กลับบ้านตอนนี้ทันบ่นอ ทันอยู่ครับเวทีบ่ทันตั้งนางเคียงมาโหลดลงขอนแก่นเด้อ ลงอุดรลงอุดรสนามบินอุดรแล้วก็ต่อมาหนองบัวเลยบ่ไกลบ่ไกลซ้ำไกลบินตกมาทางอำเภอหนองบัวซ้อซื้อคิงนิงคิงนิงเข้าตัวอำเภอ เมืองหนองบัวลำภูเลี้ยวซ้ายมาทางอำเภอโนนสัง นี่ถามบ่นนท์อีกแล้วบ่นนท์มื้ออื่นซ้ำสู่งานฟรีบ่เดี๋ยวบ่นนท์โทรถามเจ้าภาพเบิ่งก่อนเด้อแม่ บ่นนท์บ่ทันฮู้ นะครับบ่ทันฮู้ว่างานฟรีหรือบ่ฟรีแต่บ่นนท์ สิฮู้ได้ก็ต้องเข้าหน้างานครับเข้าหน้างานเสร็จหันไปทางใด สิตั้งหม้องใดอวยไปทางใดเจ้าบ้านอยู่ทางใดเนี่ยบ่นนท์สิถามเบิดมีน้ำให้หมอลำบ่มีข้าวสารให้บ่มีเคียงนัวครัวแกงแนวแซ่บแนวนัวบ่หมอลำอันตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วรถคอนวอยจอดหม้องใดทีมงานเฮานอนหม้องใด นะครับยามมื้อค่ำมื้อคืนหม้องใดอันเพิ่นบ่ให้เข้าไปหม้องใดเพิ่นหวงก็ถามเจ้าภาพเบิดซุอย่าง นะเป็นงานอีหยังประธานผู้ใดมาเปิดงาน นะเปิดงานจากทุ่มจากโมงยังบุญแจกเขาก็มีอันนี้บ่แม่มีลำเชิญดวงวิญญาณบ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่นนท์ก็สิไป โพสต์ในกลุ่มหมอลำใจเกินร้อยปีที่8ที่มีสมาชิกในวงอยู่ในกลุ่มเบิดซุคนนะครับว่าไปโพสต์บอกเพิ่นมื้อนี้เจ้าภาพเป็นนายอำเภอเด้อเป็นผู้ว่าเป็นหยังก็ว่าไปขึ้นเปิดงาน3 โมงหลังจากเปิดงานเรียบร้อยแล้วลำเชิญวิญญาณเยอะเชิญวิญญาณเสร็จแล้วก็โชว์เลยจังซี่ ก็สิได้ง่ายต่อการเฮ็ดงานแม่นะครับ เพราะว่าถ้าว่าบ่นนท์บ่ถามไว้แต่เนิ่นๆนี่ยามมื้อแลงมา ผู้นั้นก็บ่นนท์ผู้นี้ก็บ่นนท์บัดนี้ข้อยสิไปหาไผบัดนี้ข้อยก็ต้องรอบคอบไว้ก่อน สี
อ้วนคือเฮาเว้าเรื่องคุยน้อย อ้วนเว้าเรื่อง
สนามมื้อนี้แม่ แม่นิ่มนวลบ่นนท์เว้าดีครับปีนี้บ่ได้มาหน้าเวทีเพิ่นว่าปานใดเจ้าสิมาน้อแม่ปานใดเจ้าสิมาฮอดจอดถึงเนาะ กล้วยเจ้าภาพเอามาให้ บ่นนท์นั่งรถครัว สาดเสิร์ช แค่อ้าย สวัสดีบอนอนสุดส่งกำลังใจให้กดรูปหัวใจครับพี่น้องเจอกันเมษาปีป้าคือไก่แท้ คือโดนแท้ปีหน้าพุ่นเพิ่นว่า บอนนท์มื้ออื่นซ้ำสู่งานฟรีบ่ บอนนท์บ่ทันฮู้มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นไปฮอดหน้างานแล้วเบิ่งไลฟ์สดข่อยเด้อเจ้าสิฮู้ นะบ่ทันได้เข้าหน้างานบ่นนท์บ่รู้ดอกแม่ มื้อนี้ก่อนมื้ออื่นจังไปเบิ่งอยู่ซ้ำสูง มาเบิ่งมื้อนี้ก่อนแม่มื้ออื่นจังตามไป แต่งเสียผ้ามาขึ้นรถบัสนำหมอลำไป จังบ่ได้เสียค่ารถ นะครับเอามาฮอดเบิดสุดสวัสดีแม่อยู่กรุงเทพจ้ากรุงเทพแม่14หมอชิด2 15ปากทางเขาเตาโล่16ตลาดรวยทรัพย์น่าจะเป็นบางพี่3มื้อ3คืนซ้ำนั่นครับในการออนทัวร์รอบที่2ของหมอลำใจเกินร้อยในรอบฤดูกาลนี้รอบที่2เนาะ อย่าลืมด้วยแม่ ใครไม่แคร์บอสแคร์ผู้ให้การสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยปีที่8อยากสระผมนึกถึง บอสแคร์ครับ มี2สูตรให้ได้เลือกใส่นะครับยาสีฟันบอสแคร์มี2สูตรให้เลือกคือกันนะครับ อยากอาบน้ำนึกถึงดีล่าสกินนะครับ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านและเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับบอสแคร์มีขายหน้างานพร้อมนะครับ แล้วอีแม่อีพ่อที่สิมาเบิงไลฟ์สดบ่าวนนท์อยู่นะครับ ที่สิมาเบิงหมอลำมื้อนี้นะครับ จั่งใดก็หยิบติดมือมา เพื่อเจ้าสิดวงดี ออกพรรษาลาพระเจ้านี่ เจ้าไปเฮ็ดบุญมื้อเช้ามื้อแลงได้บุญก็ยังว่านะครับ บุญไผบุญมัน ไปหาฝาเอ็มร้อยครับ เขียนชื่อเบอร์โทร